สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมพา มาหาหน่อไม้
มาเอาหน่อไม้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
หน่อสวยๆ
งามเด้อจ้าพอข้างในพอพี่น้อง
หน่อในหน่อบักใหญ่
หน่อในหน่อบักใหญ่พี่น้องพุ่นนะ
หน่อในหน่อบักใหญ่เลย
พี่น้องเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งกับบ่าวต้อมพี่ 3-4หน่อเรียงกันสไลด์เนาะบ่าวต้อมเนาะพุ่นนะ
จ้า
ไปขุดเลยบ่าวต้อมโอ้จิ้มเอาเลย ดูสิเอาเสียมบ่
เตรียมก็พา
บักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะ อ๋อ สะอ่อนเนาะบ่าวต้อมเนาะ พุ่นนะพี่น้อง
ดูพี่น้อง
สะอ่อนเลยจ้ะ
สะออนขนาดเลย
เสา
หน่อสวยๆ
ลงสิพาไปดองเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้าหน่อแรก นี่หน่อที่สอง
ดอกบักใหญ่หน่อไม้คายดำจ้ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะบ่าวต้อมหน่อไม้
จ้า
อยู่ภาคใต้ เพิ่นฮ้องหน่อไม้คายดำ ดันไปเลยนั่นแหละ
นี่ หน่อสวยแล้วสนุก
งามขนาด จ้าเดี๋ยวค่อยส่อมเอาบ่ต้อม มาพี่น่ะ สามหน่อพี่น้อง นั่นแหละ นี่เข้าไปแล้วก็โปะแล้วนะ นั่นแหละ คุณนะเห็นบ่
หน่อสวย
เอาพี่ไปนะ
สวยแล้ว
ปาดเลย ปลายมีดจิ้มเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละเห็นบ่สวยน่ะ หน่อบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องพุ่นนะ ยาวเนาะบ่ต้อมเนาะทางนี้เนาะ
ยาวแล้ว สุดมีดตัวต้มเลยอะ
แก่โพดบ่ต้อมเอานะ
ฮะ
แก่โพด
ไม่ได้เก็บเลยสนุก นี่นะสนุก
แก่ยังวะ
เก๋เนี่ย
นี่เห็นไหม พุ่นเอาตรงหันเอา นั่นแหละ เห็นไหมอ่อนไหมทีนี้
อ่อนจั่วเลย
นั่นแหละ บ่ต้องสังเกตดี เห็นไหม นี่พี่น้อง ปาดเลยไม่ต้องขุดลง นั่นแหละเห็นไหมอ่อนไหมทีนี้ อ่อนแน่
อ่อนสนุก
นั่นแหละ เห็นปะ
สวยๆหนุนนอนใน
ตัวนี้เอาได้แน่เนี่ย พี่น้องหลายหน่อขนาดเลยจ้ะต้นเดียวเนาะบ่ต้อง
จ้า
โอ้สูงมาแล้วข้างบนก็ได้ ได้แล้วนั่นจิ้มเลยนั่นแหละ นั่นแหละคำบอกต้อมกะอ่อนแล้วเอารถ เด็กเนาะ ง่ายได้ไหม
หน่อสวยเราไปซ่อมมาเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า ซ่อมเอา
ไป
ไป ผุนเอาหน่อพุ่นนะ
หน่อนี้
บ่ต้องพุ่นนะ
ไม่เอาหน่อนี้เหรอ
ไป
นี่
เอาได้ไหม
เล็กจังเนาะ
น้อยบ่พุ่น พุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น เนี่ยตั้งหลายหน่อแล้วจ้ะพี่น้องต้นเดียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
นั่นเด็กเห็นไหมอ่อนไหมทีนี้
อ่อนจั๊วเลย
เอ้ยเห็นไหมพี่น้อง
สวยสวย
นั่นน่ะ ตัดเอาเลย หักเอาเลยบ่
หักเลย นี่ เอาไปทำหน่อไม้ส้มเนาะ
ไปเบิ่งทางพุ่นบ่ต้อง
ที่เหลือเราก็แกงเนาะสาวลุง
จ้า มันบอกงามขนาดนี้
หน่อสวยขนาดเลยเนาะสาวลุง
จ้า
ไป
ไปเดี๋ยวเขาเข้าไปสอบเอา เอาบ่ต้อมเอาเลย
หมดทั้งนั้นเลยอะ อีกมือต้องจับไม้ไว้เลยกลัวไงท้อง
เป็นพวนเนาะ
จ้ะ นี่สวย หน่อบักใหญ่
เอาได้ไหม โอ้บักใหญ่เนาะบ่ต้อม
หน่อบักใหญ่พี่น้อง
เฮ็ดหน่อไม้ดองก็แซ่บได้อจ้ะพี่น้อง
เอาทำหน่อไม้ดองเนาะ
เอาไปแกงใส่อีเหนียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้าไป เอากอนึงพี่น้อง
จ้ะพี่น้องได้หลายหน่อต้นเดียวเนาะบ่ต้อม
สามแล้ว
เนี่ย
โอ้
บ่ต้อม สาวลุงก็เห็นนะนี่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  เฮ้ย พี่พี่พี่ พี่เอาไหม
นี่เหรอ
อ่อนเลยเห็นไหมอ่อนไหม
อ่อน โอ้ยสุดยอดดีแบบนี้
บ่มีแล้วมีแต่หน่อพ่นดินเลยจ้ะพี่น้องอันนี้แข็งเนาะเอาบ่ได้เนาะบ่ต้องมีนะ มีนะ มีปะ
ไม่มีแล้ว
บ่มีแล้วไป จ้ะพี่น้อง
กี่หน่อแล้วอ่ะ
ได้หน่อแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
แต่ก็ เอาไปเอากระสอบขึ้นมาเนาะป้าต้อมเนาะ
จ้า12 13หน่อพี่น้อง
ไปเอาต้นพุต่อจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเอาอีกตะกอเนาะสรุป
จ้าไป เบิ่งกันต่อจ้ะพี่น้อง
เมื่อกี้ได้ไป12 13หน่อเนาะครับ
จ้า พูดนะหน่อใหญ่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง กันมาหาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเนาะป้าต้อมเนาะ
จ้า
เอาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ก็หาอยู่หากินคือเก่าจ้า
เบิ่งหน่อ
หน่องามขนาดเลยปลาหน่อไม้ไปตรงเนาะป้าต้อมเนาะ
จ้า
สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง
อวบ กอที่สองพี่น้อง นี่สรุป
เอาได้ไหม เห็นบ่
โอ้ยสุดยอด
ดองจ้าดอง นี่เด้บ่ต้อมเอาได้บ่เนี่ย
ผ่านแล้ว
เนี่ย เอาได้ไหม โอ้จิ้มอ่อนพอได้น่ะ อ่อนเกินไหมอ่ะ มาดี จะลงว่าแล้วว่าบ่ต้อม ไป
สุดยอดสี่
เอาข้าง
มีดโยกไม่ได้
ตัดเนี้ยทุลักทุเลขนาดบ่ต้องก็ได้ ดันลงเลยเลยเฮ้ย ดันลงเลย ดันลงเลย อันดีเห็นไหมหน่อความงามจ้ะ
หน่อสวย
นะ ไปเอาข้างพุ่นบ่ต้อมบ่เนี่ย อวกขนาดนั้นบ่ต้อม
สุดยอดพี่น้องหน่อใหญ่
ความได้นะ เอา หน่องามงามเนาะบ่ต้อมเนาะแต่ละหน่อเนาะ
จ้า
สุดยอดได้จ้ะพี่น้อง
หน่อสวยเนาะ
ไปอหย่างแมงกินบ่
แมงกิน
เราค่อยไปส่อมเอา พี่น้องเอ้ย ตัวนะ
สวยเลย นี่น้องสนุก ฝั่งนี้จะเอายากหน่อย สวยๆเนาะ
จ้า นี่บ่
เราต้องพาก่อน
หน่อในจ้ะพี่น้องหน่อข้างในเลย อ่อนขนาดเนาะบ่ต้อง ได้แล้ว เดี๋ยวเห็นไหม
หน่อสวยๆไป
ไป หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ได้จังหน่อบ่ต้อง เป็น10กว่าหน่อนั่นอันต้นนี้ก็ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หน่อพอดีเลย
ไป เอาไปปอกมันนะ
23หน่อ
รวมหมดเหรอบ่
2 กอ 23 หน่อ
2 กอง 23หน่อไป
วันนี้บ่ต้อมขุดมาแล้ว ให้สาวลุงปอกพี่น้อง บ่ต้อมปอกไม่เก่ง ปอกไม่เป็นนะสาวลุง
จ้า
ได้ให้สาวลุงปอก
ซอยกันจ้ะ สองคนเนาะ
ช่วยกันเนาะ โอ้หน่ออวบๆสวยๆอ่อนๆเลยเนาะสาวลุง
ปอกไว้ก่อนเราจะพี่น้อง จ้า แบบนี้ สาวลุงสิพาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองจ้ะพี่น้อง
ทำหน่อไม้ดอง
มันหน่อบ้างไงเราเนี่ย
สวยขนาดเลย
เดี๋ยวเก็บบ่ต้องฟันบ่ต้องเอาอย่าเกะเจ้า
ฮะ เจ๊จัดอะ
ก็บ่จัดดอกซ่อมได้เนาะ
นานๆได้หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> ทุกทีมีแต่หักแหนง เดี๋ยวนี้แหนงหน่อไม้ก็ไม่ได้หักเลยพี่น้อง
บ่ค่อยมีแล้วจ้ามันบ่มีแล้วล่ะ เนาะส่วนมากจะเป็นตะหน่อเนาะบ่ต้องน่าจะหน้าแล้งเด้อจ้าแหนงหน่อไม้เนาะบ่ต้อง
จ้า
หน่องามเด้อพี่น้อง
หน่อสวยๆ ยังเหลืออีกหลายหน่อพี่น้องเดี๋ยวบ่ต้อมช่วยสาวลุง ปอกก่อนเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า ช่วยกันปอกก่อนจ้ะ
ช่วยกันปอกให้เสร็จก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอดูตอน ใกล้ปอกเสร็จเนาะสาวลุง
จ้า
ใกล้หมดแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้
มีแต่หน่อสวยๆอวบๆเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงก็พามาหาหน่อไม้พามาหาอยู่หากินเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
หน่อสวยขนาดเลยเนาะสาวลุง
จ้าหน่อสวยทั้งนั้นเลย หน่ออวบด้วยจ้ะพี่น้องมาเนี่ย หน่อปลาต้อมเนาะ
จ้า เหงื่อแตกพลั่กเลยคนปอกเรา หน่ออวบสวยๆเนาะ
จ้า
สวยขนาดสลุง
ต้องตัดเกี่ยวแล้วเนาะบางครั้งเนาะ
จ้า
ใช่แล้วจ้า
หน่อสุดท้ายแล้ว นี่ ผลงานของเราวันนี้
เก็บตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าเลยสุดยอด วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุง ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องผิดพลาดกันใดขออภัยครับวันนี้บ่าวต้อมก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
รอชมคลิปหน้านะพี่น้อง
ไปล้างน้ำบ่ต้องมาก็ไป
ไป ปอกเสร็จก็มาล้างหน่อไม้กันจ้าพี่น้อง
ล้างจ้ะ
น้ำใสๆเลย น้ำไหลลงจากเขาเนาะสลง
จ้า
มีแต่หน่อสวยๆอวบๆ
ลงพี่น้องบ่มีอย่างเฮ็ดเลยได้เนี่ย
<laughs> เอาหน่อไม้ลอยน้ำเล่น
ล้างอันนี้ออกก่อน เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ตอนแรกว่าสิมาปอกพี่แหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปอกบ่ได้เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ปอกบ่ได้ยัน น้ำ มาเพิ่น
ดอก
ได้พอแล้วพอแล้วเนาะ
สวยๆจ้า มึง
อันนี้ข้างล่างล้างแล้วเลยนะจ๊ะพี่น้อง เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
แน่
ไป
ไปไป
กลับบ้านพี่น้อง